ครับถึงจุดหมายปลายทางแล้วครับผมบ้านพักบ้านเช่าเพิ่น รถแมคโครมาส่งเพิ่นเขาจาก คลองรังสิตครับผมออกจากโปะ เพิ่นลอกคลองเสร็จแล้ว เหลืออีกชุดหนึ่ง ที่เพิ่นไอ้ กำลังซ่อมแซม จุดที่มันสไลด์จุดที่มันไอ้เฮ็ด ไป ดินบ่เพียงกันครับผม เพิ่นก็เลยสุดใดที่แล้ว บ่ได้เฮ็ดหยังเพิ่นก็เอากลับมาเข้าบ้านก่อนครับผม แมคโครผมยาวครับผม เอาขึ้นจากโป๊ะมาขึ้นเทรลเลอร์แล้วมาบ้านเพิ่นครับผม ครับเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม เรียบร้อยแล้ว มานำกันสองคันครับผมนี่คันหนึ่ง คันหนึ่งครับผม มานำกันสองคัน ผมยาวนำกันทั้งสองครับผม ครับขอจบคลิปไว้ส่ำนี้แล้วครับผมสวัสดีครับ